วันนี้เป็นวันที่อาจารย์ร้องไห้หนักมากเลยนะครับ แต่เป็นการร้องไห้เพราะว่ามีความสุขนะครับ เพราะวันนี้เป็นวันที่อาจารย์โดนเซอร์ไพรส์วันเกิด และน่าจะเป็นการเซอร์ไพรส์ที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่อาจารย์เกิดมาเลยครับ เช้านี้อาจารย์อยู่ที่เทวาลัยนะครับ จริงๆแล้วตอนเช้าตอนที่อาจารย์เข้ามาที่เทวาลัยทุกอย่างปกติหมดเลยนะครับ แต่พออาจารย์ทำงานไปสักพักหนึ่งเพิ่งสังเกตได้นะครับว่าคนทั้งเทวาลัยหายไปหมดเลย เหลือเพียงแค่อาจารย์คนเดียว และก็มีช่างที่ตอนนี้เข้ามาขยายบ่อปู่นาคาจักรพรรดิเพราะว่าตอนนี้เทวาลัยของเรากำลังเตรียมทำพิธีบวงสรวงปู่นาคาจักรพรรดิขอทรัพย์ปี 2567 ซึ่งจะจัดในวันที่ 12 ธันวาคมที่จะถึงนี้ครับ
ขออนุญาตครับ
และการเซอร์ไพรส์ก็เริ่มขึ้นนะครับ เมื่ออาจารย์กำลังนั่งทำงานอยู่ในห้องทำงาน แล้วโดนัทก็เดินเข้ามาหาอาจารย์และบอกว่าเชิญอาจารย์ไปข้างนอก เพราะว่ามีธุระสำคัญ ทันทีที่เดินลงมาชั้นหนึ่งนะครับ อย่างที่เราทุกคนเห็นเลยครับ บรรยากาศวังเวงมากๆ ไปไหนหมดอะ ทำไมวังเวงอย่างนี้ล่ะดู สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์อยู่ อาจารย์คะยังรับจองฝากดวงอยู่ได้ใช่ไหมคะ
ยังรับอยู่ครับ แต่ไม่รู้วันนี้น้องหายไปไหนหมด
ไม่มี
อาจารย์เดินมาที่รถแบบงงๆนะครับ ก่อนจะขึ้นรถก็มีโอกาสได้เจอลูกศิษย์ที่มาฝากดวงเพื่อเข้าพิธีวันที่ 12 ธันวาด้วยนะครับ ตอนที่อยู่บนรถอาจารย์ก็ถามโดนัทนะครับว่าจะไปไหน และทำไมต้องขับรถมาไกลขนาดนี้ เพราะว่าขับรถมาไกลจริงๆนะครับ นั่งรถเกือบ1ชั่วโมงเลยครับ แล้วทำไมต้องพามาไกลขนาดนี้ พามาทำอะไรไกลขนาดนี้นี่
ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่หนึ่งวันอีกสำคัญค่ะ
โอ้โห เอฟ
อันนี้แค่ออเดิร์ฟค่ะหนู
และพอมาถึงอาจารย์ต้องร้องว้าวเลยนะครับ เพราะว่าเอ็มแต่งชุดอีสานด้วยผ้าไหมแพรวา ผ้าที่อาจารย์ชอบมากที่สุดยืนรอต้อนรับครับ และเซอร์ไพรส์ที่2นั่นก็คือคำแพงและซอเวนั่งรอที่ล็อบบี้นะครับ และไม่ใช่อาจารย์คนเดียวที่งงนะครับ แต่ซอเวก็งง เพราะว่าเอ็มส่งรถไปรับซอเวกับคำแพงโดยที่ทั้งสองคนไม่ได้เตรียมตัวเลยครับ โอ้โห
อาจารย์ถ่ายรูปตรงนี้ก่อน
และหลังจากนั้นเอ็มกับโดนัทก็เดินนำทางอาจารย์ครับ และเมื่อถึงตรงนี้อาจารย์ต้องร้องโอ้โหทันทีนะครับ ทุกคนดู backdrop นี้สิครับ อาจารย์ถามคำแรกเลยครับว่าใครเป็นคนทำ เพราะว่ามันสวยและถูกใจมากจริงๆครับ อ๋อ เอาเวลาไหนไปทำกันนะ และตอนนี้อาจารย์รู้แล้วนะครับว่าอาจารย์กำลังโดนเซอร์ไพรส์ในงานวันเกิดของตัวเองในวันนี้นะครับมันทำให้อาจารย์รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆแต่อาจารย์ยืนอยู่แป๊บเดียวนะครับสักพักคุณเฟิร์สก็เดินออกมาพร้อมกับผ้าขาวม้าครับก็ว่าอยู่เมื่อเช้าอาจารย์นัดคุยคุณเฟิร์สว่าอยากคุยงานด้วยแต่คุณเฟิร์สไม่ยอมตอบเลยที่แท้อยู่ที่นี่นี่เอง มีอะไรเหรอทำไมหนูตื่นเต้น โห เอาเวลาที่ไหนกันมาทำเนี่ย และตอนนี้ถึงเวลาเข้าด้านในแล้วนะครับอยากรู้มากเลยครับว่าในห้องจัดเลี้ยงนี้มีอะไรบ้าง
พี่น้องเอ้ย เสียงหมอลำยังบ่สิ้น คนอีสานบ่เคยหาง ศิลปะคือหาก
และพออาจารย์เดินเข้ามาในห้องปุ๊บอึ้งไปเลยครับเพราะว่าในห้องมีวงโปงลางที่อาจารย์ชอบและก็แมทธิวยืนทำหน้าที่จับไมค์เป็นพิธีกรนะครับว่าแล้ววันนี้แมทธิวหายไปไหนอาจารย์เดินเข้ามาพร้อมกับยิ้มกว้างมากๆเพราะว่าในใจตอนนี้ทั้งดีใจแล้วก็ตื่นเต้นสุดๆเลยครับ
จักรพรรดิยังอยู่ใด จะโล่งไว้ดอกซอยกันพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
และทันทีที่อาจารย์นั่งลงอาจารย์ต้องร้องโอ้โหอีกรอบนะครับเพราะว่านางรำที่กำลังรำออกมานั้นเป็นพนักงานในทีมงานของอาจารย์ทั้งหมดทุกคนเลยนะครับและก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่าเอาเวลาไหนไปซ้อมรำกัน
นางรำอ่อนชอย นี่คือการนุ่งห่มของพี่น้องทางอีสานครับ ลายผ้าสินลายสบาย
ตัวอาจารย์เองตอนนั้นตื่นเต้นมากๆแล้วก็ตื้นตันด้วยเพราะไม่คิดว่าจะเห็นภาพนี้นะครับและเป็นช็อตแรกที่อาจารย์ร้องไห้ครับ จากการแสดงชุดแรกที่ทำให้อาจารย์ตื่นเต้นตื้นตันจนน้ำตาไหลโชว์ชุดที่2ก็ตามมานะครับและโชว์ชุดนี้ทำอาจารย์ตกใจมากๆเพราะว่าวายุรับหน้าที่เป็นนางไหครับทำให้อาจารย์หัวเราะแล้วก็อดปรบมือไม่ได้จริงๆเพิ่งรู้นะครับว่าวายุรำสวยมากคำแพงกับซอเวก็สนุกใหญ่เลยครับ หลังจากจบการแสดงโปงลางอาจารย์ก็ต้องโอ้โหอีกรอบนะครับเพราะว่ารอบนี้เพชรเต้ยโอตุ๊กตากุ้งมารำเป็นทีมและรำสวยมากๆคนทุกคนในนี้คือคนแรกๆที่ทำงานกับอาจารย์ตั้งแต่ทำนีออนนะครับที่สำคัญทุกคนมาในชุดผ้าแพรวาซึ่งเป็นผ้าที่อาจารย์ชอบมากที่สุดนะครับอาจารย์ดูไปก็ยิ้มไปมีความสุขแบบอธิบายคำพูดไม่ถูกเลยครับ และก็มาถึงอีกโชว์ที่ทำให้อาจารย์น้ำตาไหลนะครับ เพราะทุกคนทำมาเพื่อขอขมาอาจารย์ครับ ทุกคนเข้ามากราบอาจารย์พร้อมกับพวงมาลัย ช่วงเวลานั้นคือความสุขล้นหัวใจมากที่สุดอย่างที่ไม่เคยคิดมาก่อนเลยครับ
ว่าช่วยรักษาเธอ
ก็วันนี้พวกหนูก็มาร่วมกัน ขอขมา ทั้งผู้ที่เป็นทั้งอาจารย์แล้วก็พี่ชายของพวกเรา พวกเรารักพี่ชายคนนี้มากๆนะคะอยากจะบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะเป็นยังไง พวกเราก็จะอยู่ตรงนี้เสมอไม่ว่าหันมายังไง พวกเราก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ
ท่านผู้ชมที่ได้พบกับนางรำสาวแสงสวยแห่งจักรพรรดิเทวไลยในผลงานเพลงนางฟ้าสารพันเชิญรับชมรับฟังดังบัดนี้ครั
และนี่คือชุดการแสดงของสาวๆ
บ
จากทุกบริษัททุกแผนกของเราครับ ทุกคนตั้งใจซ้อมมาเพื่อมอบความสุขให้อาจารย์ในวันนี้ครับ ส่วนคุณเฟิร์สกับคุณวุฒิมาในเพลงที่ทำให้อาจารย์ตกใจมากๆ เพราะเพลงนี้เป็นเพลงที่อาจารย์ชอบมากที่สุดแล้วก็ฟังบ่อยที่สุด นั่นก็คือเพลงจดหมายสามซองครับ ดูอาจารย์รำก็น่าจะรู้นะครับว่าอาจารย์ชอบเพลงนี้มากแค่ไหน และคำพูดของทุกคนที่อวยพรให้อาจารย์ในวันนั้น มันมีค่ามากเหลือเกิน
คือคอนเซปต์รอบนี้เราจะให้อาจารย์มีความสุขที่สุดยิ้มได้ แต่เมื่อกี้แอบเห็นมีน้ำตาโอ้
อาจารย์ถามว่าทำไมรู้ได้ไงว่าอาจารย์ชอบเพลงนี้
โอ้ผมคือชีวิตของอาจารย์ครับ
ผม ผ่านมาหลาย ๆ ที่ในชีวิตนะครับ ผมรับประกันว่าอาจารย์เนี่ย เป็นบอสที่ ดีที่สุด ในชีวิตตั้งแต่เคยเจอมา และผมเชื่อว่าทุก ๆ คนในที่นี้ครับ ก่อนที่จะได้มารู้จักอาจารย์เนี่ย เท่าที่ผมสัมผัสมาทุกคนเคยเจอความยากลำบากหลาย ๆ อย่างมาก่อน ถ้าหันกลับไปถามหลายๆคนตอนนี้ผมเชื่อว่าชีวิตเขาดีขึ้นจากตอนนั้นมาก เพราะอาจารย์
ประทับใจมาก เอาจริงๆวันนี้คือแบบ ทุกอย่างคือมีข้อผิดพลาดบ้างอยู่ในนี้แต่ทุกอย่างมันข้ามไปได้เพราะนึกอย่างเดียวคืออาจารย์ ทำให้อาจารย์ทำให้อาจารย์แล้วก็เป็นการมอบของขวัญชิ้นนี้ที่ เราตั้งใจให้อาจารย์ครับผม ครับ
ก็หนูรู้สึกขอบคุณอาจารย์ที่แบบเอ็นดูพวกหนู รักพวกหนู แล้วก็ดูแลพนักงานทุกคนเป็นอย่างดีค่ะหนูดีใจ ที่ อาจารย์รักและเอ็นดูพวกหนูค่ะ ขอให้อาจารย์มีความสุขมากๆ รักษาสุขภาพนะคะ
ขอบคุณ ครับ
Happy Birthday ค่ะ
อาจารย์เพิ่งรู้นะครับว่ากว่าจะมาเป็นงานจัดเลี้ยงวันเกิดให้กับอาจารย์ในวันนี้ พนักงานทุกคนตั้งใจมากๆเลยนะครับ ทุกคนตั้งใจซ้อมการแสดงโดยไม่ให้อาจารย์รู้ ช่วยกันออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดเพื่อเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับอาจารย์ ที่สำคัญเขาทุกคนช่วยกันรังสรรค์สถานที่จัดงานทั้งหมดด้วยตัวเองทั้งหมดเลยนะครับ ทุกคนใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งผ้าที่อาจารย์ชอบ เพลงที่อาจารย์ชอบ วัสดุที่อาจารย์ชอบ หลายคนไม่เคยรำมาก่อนแล้วก็รำไม่เป็นนะครับ แต่ก็ตั้งใจซ้อมเพราะว่าอยากให้เป็นของขวัญชิ้นพิเศษให้กับอาจารย์ จากใจพนักงานทุกคน การแสดงในวันนี้มันคือการแสดงที่มีคุณค่ามากที่สุดในชีวิตของอาจารย์ เพราะเกิดมา อาจารย์ไม่เคยได้รับอะไรแบบนี้ ไม่เคยมีใคร รวมตัวกันจัดงานเพื่ออาจารย์ ที่มันเยอะขนาดนี้แล้วก็ตั้งใจมากขนาดนี้ ทันทีที่อาจารย์เดินเข้ามาก้าวแรกในประตูนี้ มันคือความ ประทับใจทันที เพราะว่ามันทุกอย่างคือสิ่งที่อาจารย์ชอบหมดเลย ซึ่ง มันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากๆ มากที่สุด ทุกคนบอกว่า ขอบคุณอาจารย์ที่มีอาจารย์เป็นเจ้านายที่ดี แต่อาจารย์เป็นเจ้านายที่ดีไม่ได้หรอกถ้าไม่มีลูกน้องที่ดีเหมือนทุกคน อาจารย์อยากขอบคุณทุกคนมากๆ ขอบคุณจริงๆนะ ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูด ตัวอาจารย์จะเก่งให้ตายแค่ไหน แต่ถ้าไม่มีทุกคน มันก็เติบโตมาจนถึงทุกวันนี้ไม่ได้ ขอบคุณทุกคนนะครับ ทุกคนคือของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุดสำหรับอาจารย์ครับ ขอบคุณครับ
Happy birthday. รักอาจารย์นะคะ คนทุนหัว
รวมถึงเค้กก็เป็นเค้กที่รังสรรค์ในสิ่งที่อาจารย์อยากจะทำแต่ไม่ได้ทำมาหลายปีนะครับ นั่นก็คือเก็บเห็ดครับ
อาจารย์บอกเสมอว่าอาจารย์รักทุกคนนะ เราก็อยากบอกอาจารย์เช่นกันว่า
พวกเรา รักอาจารย์นะคะ
Happy Birthday ครับ
และนี่คือคำพูดที่อาจารย์อยากจะบอกพนักงานทุกคนนะครับ อาจารย์เป็นเจ้านายแบบที่อาจารย์เป็น และอาจารย์ก็ไม่เคยคิดนะครับว่าวันหนึ่งอาจารย์จะได้รับความรักจากพนักงานทุกคนมากขนาดนี้ ไม่เคยคิดว่าทุกคนจะทุ่มเทแรงกาย แรงใจ แรงทรัพย์ เพื่อเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ให้กับอาจารย์มากขนาดนี้ ขอบคุณทุกคนมากครับ และนี่คือของขวัญวันเกิดที่อาจารย์จะจดจำไปตลอดชีวิต เพราะทั้งหมดนี้ได้ประทับประทาบไว้ในใจอาจารย์เรียบร้อยแล้ว รักทุกคนนะครับ และอาจารย์จะทำหน้าที่ผู้นำให้ดีที่สุด ให้ทุกคนมีความสุขและก็มั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆ ฐานะภายนอกเราคือบริษัทคือเจ้านายคือลูกน้อง แล้วก็คืออาจารย์ แต่ในใจของเราทุกคนคือครอบครัว